สแกนเนียยูโร ห้า เพื่อช่วยลดมลพิษ ต่อสังคม
นุ่มดีค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ นุ่ม นุ่มมาก นุ่มมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ พันชิตาสารวาสค่ะ ภาวินีโลจิสติกค่ะ
สวัสดีครับผมภูเบศรยิ้มช้อยครับภาวินีบริษัทภาวินีโลจิสติคส์ครับ บริษัทเรา ดำเนินกิจการขนส่ง เกี่ยวกับ รถ ตู้บรรจุเป็นสินค้าไก่แช่แข็งตู้เย็น ของบริษัท ซี พี วิ่ง โซนลาดกระบัง ไป ซี พี โคราช ซี พี สระบุรี ซี พี เมจิก ซี พี มีนบุรี ซี พี ระยองแล้วก็ ซี พี มหาชัย
ตอนนี้รวมรถร่วมน่าจะสิบ
สิบ
สิบ สิบคันค่ะ
คันนี้คันที่สิบเอ็ด เราไม่เคย มามาสัมผัสสแกนเนีย แต่ มารับทราบข้อมูล แล้ววิเคราะห์แล้วว่าถ้าเราใช้ <coughs> สแกนเนีย มันน่าจะ มีต้นทุนที่ต่ำกว่า แล้ว เราก็ต้องการพัฒนาบริษัท จึงเลือกใช้สแกนเนียยูโร ห้า เพื่อช่วยลดมลพิษ ต่อสังคม แล้ว เราจะ มีผล <coughs> กับการพัฒนาความก้าวหน้าที่ที่เราเห็นว่าอนาคตเนี่ย การการการใช้พัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันจะ ไปได้ดีกว่า
เราจะจะได้เห็นว่าเอ่อเราเป็นหนึ่งในผู้นำด้านภาพลักษณ์ของการใช้ยูโรห้าค่ะ
นุ่มดีค่ะ
คันเร่ง
นุ่มมาก
ตอบสนองดีไหมครับ
นุ่มมาก ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ นุ่ม นุ่มมาก นุ่มมาก พอขับแล้วมันเหมือน พอได้ลองแล้วมันมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเลยค่ะ ว่า เออ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเราอาจจะแค่แบบคิดไปเองมันเป็นรถใหญ่ แล้วก็เราอาจจะยังไม่ไม่ชินเพราะว่ายังไม่เคยลอง แต่ว่าอันนี้พอลองแล้วแบบเออ มันทำให้เราเข้าใจแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เออมัน มันเป็นยังไง มันนุ่มยังไง มันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ